อืม
พี่บอลยัดตรงหน้าพี่เยอะๆเลย ผมมีผมมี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 
ตอนเก็บนะรู้เลย
อ่ะพี่ กูดรอปเด็กกูดรอปดีเอ็กทำไม
ชิดแล้วพี่ มีมาชิดแล้วนะ
เฮ้ยพี่ข้างหน้าโอ้โห
เฮ้ย
สวย กูว่ากูปั๊มดีเอ็กไม่ติดสัตว์
มันจะปีนยิงพี่ตายพี่ เก็บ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 
ดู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 
ระวัง ก้อน
มีมีตัวเดินหลังบ้านหลังบ้าน
ล็อกเลย
จะโดนยิงนะ
สวยพี่
เอาเลยพี่
หน้าต่างหน้าต่างเปียกเห็นปะเดินผ่าน ถอยไปถอยไป
เฮ้ยมันโดนยิงมันโดนยิง
ไม่ถึง
โอ้โฮ อยู่กันคนละจุดอย่างงี้ เข้ายากนะ
ไม่ถึงว่ะเนาะ
มาสิ
ได้แต่เป็นเนตไว้เหี้ย เฮ้ยได้ซีแม็กได้ยาละ
เฮ้ย อ๋อ มันมีโล่อยู่ข้างล่างเปียกมันมีโล่อยู่ล่างสุดเลย ไอ้เฮียโล่โคตรไกล
อยู่หลังบ้านยังอยู่หลังบ้าน
อยู่ไม่ได้หรอวะ
แดงแดงอ่ะไอ้ที่ไม่ทันมอง
เออโล่แม่งยับ
ใช่เหรอ เอ้ยพี่ บอลเลสยิง เฮ้ยในเลสมีนะ ในเลสตรงม้าผมเลย
เอาสุดนะขอเอาสุดนะเอาสุดนะ
โอเคครับโอเคครับ
เรียกมาบอกมาขอบตา
เอาแล้ว ซุดมาแล้ว ซุดมาแล้ว ซุด
เอาดิเอาดิกูผมว่าไหว
ซุดมาแล้ว ซุดมาแล้ว
เฮ้ย
มันลงมาแล้ว
เอาไอ้เหี้ยไม่
ผมมีผมมี
เฮ้ยมาแล้วเอาละพี่สิง เฮ้ยพี่เวฟลอง
เออ
อืม ตั้งไว้แล้ว <chuckles>
ข้างหลังด้วยนะ
มาแล้ว
ตาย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 
โลสอบเปียก
ร้อยเซน
สวยสวย
มันก็สอบสายพี่โคตรแน่นเลย
สวยสวยพี่โอ้ย
โอ้โฮ ยิง
เฮ้ยเข้ามาแล้วพี่
ตาย
เอาสอบ
ๆ ๆ ๆ ๆ
สวยสวยเก็บโล่เก็บโล่ขออนุญาตเลย
กระสอบทรายเออมันติดกระสอบทรายมันเล่นยาก
เฮ้ยเคนายอยู่ข้างบน โอ้
ไม่อยากเสี่ยง
หลบหมดละ
ไม่อยากเสี่ยง
เอาพี่เอา เอาไหนไหนไหนใครยิงได้อะ
หลังบ้านมาเต็มเลยหลังบ้านมาเต็มเลย
หลังบ้านเต็มเลยนะ
หลังบ้านสามคนไหวอยู่มั้ง
ไหวไหวไหว
ยกกันดีๆนะทุกคน
ผมช่วยได้อยู่
ถ้ามันเข้ามาเยอะก็นอนนะ
ผมปาดได้อยู่
ใจเย็นพี่
ยิงยากกว่าผมเนี่ย อุ้ยติ๊ก ติ๊กซิกหน้าบ้านเราเลยเฮีย โอเคโอเคโอเคเราเราซ้ายบังเลย เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ย ระเบิดมาระเบิดมา
โอ้โหระเบิด วางโลเยอะ
ใจเย็นพี่อย่าอย่าหัวโผล่อย่าหัวโผล่เพราะหัวโผล่มันหัวเราได้ แล้วต้องระเบิดโลก
คอยดูโล่ด้านหลังคอยดูด้าน
มันไม่เล่นหรือเปล่า
เฮ้ยเอาไปแล้วพี่
หลังด้วยนะ
ตายปะ
หมดแล้วหมดแล้วพี่เหลือโล่ไม้
เช็คดูไว้
ตัวทำเกมคือพี่ปอนแล้วนะถ้าพี่ปอนตายคือจบแล้วนะ
นี่ครับ เช็คครับ
ปอนมา
ห้อง
ไม่มีแล้ว
เมาเมา
ห้องในมีห้องในมีเมา
โอ้โห
เอา
เย้ยเดินติดเพื่อน เฮ้ยโทษพี่ผมเดินติดเพื่อนว่ะ เว้ยไอ้เข้าไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว
ตาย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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะให้ผมได้เล่น ฝ่ายใจเย็นนะเพื่อน
หัว ตายตาย
สวยพี่สวย
ตาย
ตายหนึ่ง
โดนตายนะ
นี่นี่นี่ชิก ชิก เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้โหโล่ผมหมดว่ะ
เฮ้ยตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ข้างในมีโล่นะข้างในมีโล่นะ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เข้าไม่ได้แล้ว
ขอโทษนะ
ข้างในมีโล่นะ
เพื่อนครับ
ตัวจีตัวจี ไอ้เราไอ้หนังของ
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ผมอัดไปสี่พันเลย
เข้าไม่ได้แต่ พี่ดำเราต้องไปทำหน้าเมืองว่ะ
โอ้ยตาย
โอ้โห บาท
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ระเบิดให้ระเบิดให้
เกิน
ระวังระวังระวัง
ครับ
ครับ ครับ หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเลยพี่
ข้างหลังบ้านมีโลก
หลังบ้านมี
ยัง
หลังบ้านมีตัวเดียวเองนะ
ฮะ โดนตัวไหนตายเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ กองผมกองยา โอ้ ก่อนใจเย็น
มาผมหน่วยตั้งโล่เองมาไอ้สัตว์มา มา
เออ
โอ้ยตายเหรอ
หน้าบ้านเข้าตัวหนึ่งนะ
หลังบ้านเอ้ยหลังพี่ตัวหนึ่งพี่อ้น
แล้วหกตัว
หลังบ้านมี
เข้ามาเลย
ต้นหลังพี่พี่อ้น
ไว้ใจเองไว้ใจเองพี่ไว้ใจเอง
มัน โอ้ย เจ็บเลย
ผมหายาหาโล่ก่อน
มาละ
ยา
ได้เลย
พี่ร้องหัวแตก
ข้างในยิงกูเวท
ไอเฉินเขาดิดไหมอ่ะไม่เล่น
ส่งส่งดิสไปแล้วส่งเข้าไปหมดแล้ว
ข้างๆบ้านอ่ะพี่ยิงด้วยดิหัวโผล่ตรงหัวโผล่ ช่วยกันยิง หัวมันโผล่
หมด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  ตัว สวย
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยใครโดนสไนยิงหัวแตกเลยเพื่อนเรา
อยู่ยิงเลย
โอ้
กำลังตั้งโล่ข้างหลังบ้านเลยไอ้เหี้ย
อวยสองก็บอกเลยเหรอ
อันในสองก็บอกโอ้โห
มันเอาแล้วมันอยู่รอบบ้านเราเลย
ไอ้เหี้ยกูอยากเก็บของเพื่อนดิสเลยว่ะ โอ้โหไม่ได้เก็บ
ศพผมเก็บศพผม
โอ้เหี้ย
ชาร์จชาร์จแล้วนะ
น่าจะ
จะทำอะไรไม่มีห้าพันวีน
มา
ไม่ได้ไม่ได้นะ
เอฟพีอยู่บนไหน
นับเก้าแปด หก ห้าตายไอ้เหี้ยสองวิ
เอาในส่องพี่
เหี้ยเราสองวิ
เหมือนจะมีแคนมาใหม่ปะไม่ใช่เนอะ